ผมก็ขอความเมตตาจากพระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิโต พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดทางเรืออยู่อ่างทอง นะเวลาอย่างนี้นะครับ แฟนรายการบอกว่าอยากจะให้พูดคุยกับพระอาจารย์ ผมก็เลยนะอาสามาพูดคุยในเรื่องราวต่างๆนะโดยเฉพาะวัตถุมงคลที่กำลังมีกระแสแรงอยู่ในขณะนี้ พระขุนแผนแม่ไม้สบายแดง นะตอนนี้ผมอยู่กับพระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิโต นะท่านเป็นเจ้าวาดวัดทางเรือ จังหวัด อ่างทองครับ การนมัสการครับพระอาจารย์ฮะ
อ่าเจริญพรจ้ะ
นะฮะพระอาจารย์นะ ช่วงนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาหาพระอาจารย์เยอะ
อ่าตอนนี้เยอะเริ่มต่างต่างประเทศเริ่มเข้าด้วย
ต่างประเทศเริ่มเข้าด้วย
ครับประเทศเริ่มเปิดตอนนี้ก็เริ่มมีทุกวัน
นะฮะ
มีมีเอ่อไต้หวัน
ครับ
ไต้หวันเอ่อเวียดนาม
นะ
สิงคโปร์เริ่มเข้ามาทุกวันนะช่วงนี้
อ่าเขามาเขามาเป็นแบบเป็น เป็นเซตเป็นกรุ๊ปทัวร์หรือไงฮะ
อ่ามาเป็นคณะ
มาเป็นคณะ
มามาคณะมั่งหรือคือคือมาเป็นแบบว่า
อืม
เอ่อเดี่ยว
เดี่ยวก็มีนะเพราะเดี๋ยวนี้เขาไปไหนมาไหนชาวต่างประเทศเขาไปเดี่ยวๆก็มีเยอะนะ
เดี่ยวก็คือ ครับก็คือมาเดี่ยวมาแฟนภรรยาแล้วก็จะมีไกด์ ไกด์นำมา
อ๋อ อ่าฮะแต่ก็สื่อสารอะไรกันได้ดีนะฮะ
อ่าก็คือผ่านผ่านไกด์ก็มีแล้วก็มีบางบางประเทศที่ว่าเขาคุยภาษาไทยได้
ผ่านไกด์ อ๋อ
เขาก็เลยเราก็ง่ายหน่อย
อ่าฮะ
ง่ายหน่อยในการสื่อสาร
อืม นะฮะช่วงนี้เขาก็เข้ามาเนี่ยเขาก็ชื่นชอบวัตถุมงคลของไทยนะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เริ่มกลับเข้ามาไงว่าถามว่าหยุดไปผมบอกหยุดไปประมาณสองปีสามปี
โอ้หยุด
ใช่ที่เขาหยุดไปก็คือเขาไม่ได้เข้ามาในประเทศไทย
อืม อ๋อฮะ
สองสามปีเพราะว่าในเขาเข้ามาก็มาเช่าวัตถุมงคลของไทยเนี่ยเพื่อไปอยู่ในต่างประเทศเนี่ย
โอ้
กระแส
อ๋อ
วัตถุมงคลของต่างประเทศของเราเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศได้ดีเยอะ
เยอะ
ครับ
อ๋อฮะ
แต่ก็เขาก็อยู่ไปประมาณสองสองปีสามปีนะที่เขาคุยกับเขาอะ
อ่ะ อืม อืม
ที่กระแสที่ว่าเงียบมากเลยแล้วเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม อืมมีคนลูกศิษย์ลูกหาเขาบอกว่าพระอาจารย์เนี่ยเขียนยันต์ได้สวยแล้วก็มีความรู้เรื่องอักขระยันต์เยอะ ตอนที่พระอาจารย์เริ่มศึกษาเนี่ยพระอาจารย์นับถือหรือศรัทธา พระเกจิองค์ไหนอะพระอาจารย์
ถ้าเอาเป็นสมัยก่อนอักขระเลขยันต์เลยเรียนเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อน
อ๋อเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อน
เรียนรู้ด้วยตัวเองก่อนในการชอบส่วนตัว
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเราด้วยศรัทธาด้วยศรัทธาในวัดปฏิบัติของที่เราอ่านหนังสือนะ
ครับ
ยึดถือของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่เราไม่ทันท่านหรอก
อ๋อ
ก็ยึดหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงปู่เนียม
อ๋อหลวงปู่เนียมวัดน้อย
วัดน้อยเพราะว่า
อันนี้ท่านอยู่สุพรรณ
อยู่สุพรรณเพราะว่าตอนนั้นเราเราก็บวชอยู่สุพรรณ
อ๋อ อ๋ออยู่สุพรรณ
ใช่
ตอนนั้นบวชอยู่วัดไหนพระอาจารย์
วัดชีปะขาว
อ๋ออยู่วัดชีวะวัดดังนะวัดนี้
ครับวัดดัง
อ๋อ
ว่าอดีตอดีตเจ้าวาดก็เป็นเป็นมีศักดิ์เป็นหลานหลวงหลวงพ่อเนียม
อ๋อ
มีศักดิ์เป็นหลานแล้วเราก็เลยเราอยู่ในพื้นที่นั้นก็อย่างว่าโยมปรปรมาจารย์หนึ่งของสุพรรณอ่ะ
อืม อ่าฮะ
เราก็ต้องยึดปรมาจารย์หนึ่งก็คือหลวงปู่
อ๋อ
และหลวงปู่แกก็มีในการทำพระสมัยก่อนก็เป็นการทำด้วยพระเนื้อตะกั่ว
มันตะกั่ว
เนื้อตะกั่วผสมประหลอด
อ๋อ
แล้วเราก็ยึดวัดปฏิบัติทุกวันนี้ผมก็ยังทำพระเนื้อประหลอดเนื้อตะกั่วออกให้เช่าบูชาออกให้แจกนะ
อ๋อ
ก็ยังทำมี
อ๋อทำไมทำไมท่านท่านทำเองไหม
ในทำ
สมัยหลวงพ่อเนียมเนี่ยเริ่มมีช่าง
ทำเองทำเอง
ทำเองเหรอฮะ
ท่านหล่อเองครับ
โอ้แสดงว่าท่านเป็นถ้าเรียกสมัยก่อนเขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุ
ใช่ใช่เพราะว่าใช่เขาต้องหุงประหลอดกับอ่าประหลอดกับตะกั่วหุงเข้าให้เข้าหากันเนี่ยเป็นอาทิตย์เพื่อมาหล่อพระหลวงพ่อก็จะมีเอ่อเม็ด
ท่านเก่ง อ่า อืม อืม
อ่าคล้ายๆอ่าประหลอด กับตะกั่วปนกันในการดูแม้อายุอายุจะเป็นร้อยปี
อ๋อ อืม
มันก็จะเป็นเอกลักษณ์และสมัยก่อนก็เป็นตะกั่วทุบ
อืม
ที่เขานำมาจานกันไม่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 เหมือนสมัยสมัยนี้เอาตะกั่วรีดมานะ
อ่าฮะ
ในการหุง
ของของท่านดังอะไรบ้างฮะหลวงพ่อเนียมวัดน้อย
ก็งบน้ำอ้อย
งบน้ำอ้อย
งบน้ำใช่งบน้ำอ้อย
เออ
งบน้ำอ้อยเป็นพระประธาน
เออ
ประธานเล็กประธานใหญ่
อ๋อฮะ
ก็คือทรงตะกั่ว
ตะกั่วหมดเลย
ตะกั่วจะดังหมด
อ๋อ
ตะกั่วจะดังหมด
ครับ
ก็ราคาราคาราคาหลักแสนถึงหลักล้าน
โอ้มิน่าว่าของของท่านเนี่ยมันมีของที่เรียกว่าชำรุดบ้างมีเรียกว่ามันสึกบ้างเพราะว่าเนื้อตะกั่วมันค่อนข้างนิ่มใช่ไหม
ครับ มันนิ่มครับมันก็มันสะเทือนง่ายและสมัยก่อนบล็อกบล็อกไม่สวย
บอกไม่สวย
มันเหมือนหนึ่งก็คือมันไม่ใช่บล็อกเหล็กเหมือนสมัยนี้
อ๋อ
ก็คือจะเป็นบล็อกบางทีก็เป็นบล็อกไม้
อ๋อ
กับบล็อกไม้เทเทลงไปใน ในในเอ่อตะกั่วไม่กี่เที่ยวบล็อกก็จะขยาย
อ๋อ
ขยาย
อ๋อ
พอมันขยายปุ๊บมันก็ยังเป็นบล็อกดินมั่งบล็อกอะไรมั่งก็เปลี่ยนกันไปนะ
อ๋อ
เอ่อผมก็เคยลองบล็อกมันก็จะขยายบ้างไหมมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันบล็อกมันก็จะไม่เท่ากันมันก็จะมีหลายพิมพ์ขึ้นมา
อ๋อ พระอาจารย์ทำไมเขานิยมทำงบน้ำอ้อยสมัยเมื่อก่อนมันที่มามันยังไง
คือเขายึดด้วยบารมีสิบทัศ
อ๋อ
บารมีเป็นเป็นพระสิบองค์
อ่าฮะ
ล้อมเป็นพระสิบองค์หันหันหน้าผมตัวอย่างมีในตู้เหมือนกัน
ครับอืม
มันก็จะเป็นพระพระสิบองค์
อืม
เป็นเป็นพระชนกันมันจะมีสิบองค์สิบองค์ก็คือบารมีสิบทัศ
อืม บารมีสิบทัศ
ใช่เขายึดเอาตัวนี้มา
อื ม อืม
มามาใช้กันบารมีสิบทัศแล้วก็มาเรียกงบน้ำอ้อยเพื่อเอ่อให้มันดู สวยสะสวยขึ้นมาหน่อยแต่การการการทำมันก็แล้วแต่ว่าเกจิแต่ถ้าเป็นส่วนมากส่วนมากเลยเกจิสายสุพรรณจะต้องทำงบน้ำอ้อย
อ๋อ จะต้องทำงบน้ำอ้อย จะต้องมีว่างั้นเถอะ
มีแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า
อ๋อ
เอ่องบน้ำอ้อยงบน้ำอ้อยนั้นน่ะจะเล็กขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่
ครับ อ่าฮะ
อันเนี้ย
อ๋ออันนี้พระอาจารย์ก็มีอันนี้เป็นของพระอาจารย์เองไหมงบน้ำอ้อยเหรอฮะ
ใช่ ใช่ อันนี้ก็คือจะทำการหล่อเอง
อ๋อหล่อเองนะงบน้ำอ้อยนะงบน้ำอ้อยก็คือว่า ในเกจิรุ่นเก่าเนี่ย ถ้าเป็นของสุพรรณจะต้องมี
จะมีมีหมดครับมีมีทุกรูปแม้กระทั่งพ่อโบยพ่อโบยพ่อโบยก็จะใช้หลักการของเอ่อเป็นเนื้อทองเหลือง
มีหมด อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่ใช้ตะกั่ว
อ่าฮะ
จะเป็นเนื้อทองเหลืองทำเป็นงบน้ำอ้อย
อ๋อ อ๋อ ฮะ ตอนที่
แล้วก็
ตอนที่พระอาจารย์ พระอาจารย์ได้ศึกษานะเรื่องราวของหลวงพ่อเนียมเนี่ย หลวงพ่อเนียมท่านเด่นทางด้านไหนอะฮะ
โอ้ท่านท่านท่านก็อภิญญาน่ะ
อืม
ท่านอภิญญาท่านก็ลูกศิษย์สมเด็จโตอ่ะ
อ่าฮะ
สมเด็จโตแล้วท่านก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อนองหลวงพ่อนงวัดคลองมาดัน
อ๋อ
ท่านท่านเก่งเรื่องกรรมฐานแล้วก็อภิญญา
อ๋อ อ๋อ ครับ
ท่านดังมาสมัยหลวงปู่สุขอ่ะ ด้วยปู่สุข
อืม
แต่ว่าแต่แต่แต่คนก็มาลืมท่านในหลังๆนะพอหลังๆเอ่อแต่ว่าพอหลังช่วงเนี้ยช่วงนี้ท่านท่านก็มีชื่อเสียงขึ้นมาด้วยอดีตเจ้าวาดรูปใหม่เนี่ยเขามาอ่าเอาท่านขึ้นมา
อืม หลังๆ อืม อืม
พอท่านขึ้นมาก็งบน้ำอ้อยเริ่มมาก็มีชื่อเสียงทำให้พระท่านมาทำให้ของเริ่มหาขึ้นมา
อ๋ออ่า
เพราะว่าประสบการณ์มันมันมีเยอะ
ประสบการณ์มีเยอะ
มีเยอะ
ด้านไหนฮะประสบการณ์
โอ้แคล้วส่วนมากจะเป็นแคล้วคลาด
แคล้วคลาด
แคล้วคลาดแล้วก็หนึ่งเนี่ยเอ่อท่าน้ำมนต์ท่านเนี่ยท่าหน้าหน้าวัดท่านเนี่ย
อืม อ่าฮะ
ท่านจะจานเป็นหินไว้สมัยก่อนคนโยนคนเฒ่าคนแก่ก็จะจานเป็นหิน
ครับ
แล้วก็จานคาถาแล้วก็โยนไว้ในนั้นน่ะ เพื่อ
อ๋อ
ให้ข้าราชการหรือใครจะเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ต้องการน้ำมนต์เพื่อเอาไปทำอะไรให้ไปอธิษฐานตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
เพื่อเอาน้ำตรงนั้นน่ะเอามาเป็นน้ำพระพุทธมนต์
อืม
และทุกวันนี้ก็ยังมีคนไปอาบ
อ๋อ
ไปอาบแล้วก็จะมีเลื่อนยศถาบรรดาก็จะมีคนไป
เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อแต่ก็ยังก็ยังใช้อย่างทุกวันเนี้ย
อ๋อ
ไอเราก็เราก็ยังเราก็ยังมีความเชื่อในตัว
อ๋อ ครับ
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งหลวงพ่อหลวงพ่อปื้มวัดสวนหงส์เนี่ย
อ่าฮะ
ท่านได้เคยไปอธิษฐานจิตแล้วท่านได้บอกว่า ของที่ออกจากวัดน้อยหลวงพ่อเนียมเนี่ย
อ๋อ ครับ
มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว
อืม
แม้จะทำมวลสารก็ดีแม้จะทำอะไรเราก็ยึดถือตัวนี้มาแม้เราจะทำพระอะไรเราก็จะต้องไปขอมวลสารมา
อ๋อ มวลสารของหลวงพ่อเนียม
หลวงพ่อหลวงพ่อ
อ่า
เราเราขึ้นอยู่ว่าสมมุติว่าเราจะต้องการน้ำมนต์เราก็ปฏิฐานรูปหน้าท่านก่อนแล้วก็ไปเอาน้ำที่หน้าทินท่า
อ๋อ
ของมามาทำ
อ๋อฮะ
แม้เราจะทำเหมือนคุณแผนรุ่นเนี้ย
ครับ
ที่เราทำเนี่ย
อืม
เราก็ไปเอาขอดิน
อ่า
พีดินท่า
ครับ
ดินท่าน้ำดินผงธูปจากท่านมา
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็อธิษฐานบอกกล่าวท่านจิตเจตนาบอกกล่าวท่านมาเอามาใช้เพราะผมผมทำอะไรวัตถุมงคลผมจะต้องใส่
ครับ อืม
เกือบทุกรุ่น
อ๋อ
แม้กระทั่งเป็นเหรียญเป็นอะไรเราผมก็ไปเอาแผ่นทองมาท่านมา
ครับ
เอามาใส่นิดนึงก็ยังดีเพื่อความมันเป็นความสบายใจของเราอะ
อ๋อฮะ ฮะ ท่าน ท่านปกติท่านใช้นะ ที่เท่าที่เรียนมาท่านใช้คาถาอะไรฮะของหลวงพ่อเนียม
อันนี้อันนี้มันไม่มีหลวงพ่อเนียมถ้าเอายึดตามหลักที่ได้ศึกษาที่ว่าหลวงพ่อปานเคยไปเนี่ย
อ่าฮะ
ท่านท่านใช้กรรมฐาน
อ๋อ
ท่านบอกว่าอยู่ในเจ็ดตำนานใช้ได้หมด
ใช้ได้หมด
แต่อยู่ที่จิตและกรรมฐานท่าน
อ๋อ
ท่านได้
อ๋อฮะ
เพราะว่ามีคราวหนึ่งมีคราวหนึ่งที่หลวงพ่อปานไปขอเรียนวิชาแล้วโดนงูกัด
ครับ
โดนงูกัดโดนหมากัดหลวงพ่อหลวงพ่อเนียมก็บอกว่า อ๋อเป็นลูกพระพุทธเจ้าแต่ไม่ใช้มนต์พระพุทธเจ้าเป่าก็ปล่อยให้ตายไปเลย
อ๋ออ่าฮะอ๋อ
หลวงพ่อก็เลยหลวงพ่อปานก็ไม่รู้จะใช้ก็หลวงพ่อปานก็นึกเอาบทไหนก็เป่าไปด้วยวาระจิตด้วยวางเขาก็สอนเหมือนสอนไปในตัวก็พิษของงูพิษของนั้นก็จะหายไป
อ๋อ อ๋อนะฮะ
มันเป็นกุศโลบายท่านท่านท่านก็เลยกุศโลบายถึงหนึ่งท่าน
อืม ครับ
พระเราถึงให้มีเรื่องกรรมฐานไง
ครับ
กรรมฐาน
อ๋อนะฮะ
กรรมฐานเมื่อเราทำกรรมฐานทำจิตสำรวมอะไรได้มันก็จะได้เมื่อได้ก็มาบวกกับ
อืม อืม
มนต์ปริตของพระพุทธเจ้า
ครับ
อักขระเลขยันต์ที่เราได้ศึกษากันมามันก็เลยมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
ด้วยจิตด้วยอำนาจด้วยฤทธิ์ขึ้นมา
อืมก็นี่ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่พระอาจารย์ได้
ที่เรา นับถือในใจ
นับถือในใจ
นับถือในใจแม้แต่เราจะไม่ทันท่านแต่เรานับถือได้ประวัติที่เขาว่ากันมาอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าเราก็พยายามศึกษา
ศึกษา
นะวิธีการทำวัตถุมงคลของท่าน
ใช่ ใช่
นะฮะแล้วก็นำมวลสารอะไรมานะมาเก็บด้วย
ใช่ มาเก็บ
สะสมด้วย
มาสะสม
แล้วก็เอามาผสมในวัตถุมงคล
ทุกอย่างที่เรา
นะอย่างรุ่นนี้ที่พระอาจารย์ได้ จัดทำเนี่ยก็มีมวลสารของหลวงพ่อเนียม
มีหมดมีหมดก็หนึ่งก็เป็นดินเจ็ดท่า
มา ครับ
ดินเจ็ดท่าที่ที่ที่ไปเอามาสองผงผงธูป
ครับ ครับ
ผงธูปผงธูปที่ไปจุดธูปขอมา
อืม ฮะ ครับ
ที่ที่เรานำมา
อ๋อ ฮะฮะอักขระยันต์พระอาจารย์พระอาจารย์เรียนอักขระยันต์มาเนี่ยพระอาจารย์เรียนมาด้วยการฝึก แล้วก็จากครูบาอาจารย์
ใช่ก็จะ
จากตำรับตำรา
ใช่ก็ตอนแรกก็ให้เรารู้พื้นฐานก่อน
อ่าฮะ
เมื่อเรารู้พื้นฐานปุ๊บรู้ว่าตัวไหนใช้อะไรยังไงยังไงไงเสร็จแล้วคราวนี้เราก็เรียนหาครูบาอาจารย์
ครับ อืม
เมื่อเรียนครูบาอาจารย์เราก็จะ ถึงเอายันตัวนี้มาใช้ได้
อืม
เราก็จะรู้ความหมายของยัน
อ๋อฮะ
มาตีมาตีโจทย์ได้
อ๋อ
มาตีโจทย์ได้ว่ายันตัวนี้บางทีก็ยันออกมาจากบนพระปริตของแต่ละบท
อืม ครับ
ยันออกมา
อืม
เหมือนกันเหมือนกันการเรามาเสกของในแต่ละอย่างเราก็รู้ด้วยความหมายของเราว่าเราจะใช้ในอะไร
อืม
เป็นอันไหนเป็นเมตตาเบแต่เราก็ถอดออกมาจากมนต์ของพระพุทธเจ้าเรา
อ๋อ
ถอดออกมา
ครับนะมันมีระยะหลังเนี่ยพระอาจารย์เขียนหมดเลยนะในในภาพเนี่ยภาพที่มาพระอาจารย์ก็เขียนยันลงไปด้วย
เขียนเขียน อันนี้เขียน
นี่พระอาจารย์เขียนนานไหมยันลักษณะยันที่เขียนนะฮะ
นี่ อันนี้ก็ก็ก็นานนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าหนึ่งเราต้องวางยันเมื่อวาง
ครับ
วางยันเนี่ยเมื่อวางเราวางยันเนี่ย
ครับ
เหมือนเหมือนการเรียนศิลปะด้วย
โอ้ฮะ
เมื่อวางเรายันเนี่ย
อืม
เราวางยันแก้วชิงดวงไปแล้วปั๊บ
ครับ
เราจะเราจะรู้เอ้ยนี่มันว่างนี่มันว่างนี่มันว่างมันจะวางยังไงให้มัน
อืม
balance
อ๋อ
ใช่ไหม
ฮะฮะ
วางยังไงไม่ให้เยอะไม่ให้น่าเกลียด
ครับอ๋อนะฮะเนี่ยพระพระอาจารย์วางยันเนี่ยอย่างด้านบนก่อนนะฮะพระอาจารย์ด้านบนซ้ายขวาเนี่ยเป็นยันอะไรอะฮะ
คราวนี้ ตัวนี้ใช่ไหม
หน้าด้านบนเลยฮะพระอาจารย์นู่นนู่นฮะขึ้นด้านบนเลยฮะครับ
นี่เหรอ อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจจิตเจรุนิ
อ๋อหัวใจ
หัวหัวใจหัวใจพูดหัวใจพายหัวใจอะไรอย่างเงี้ยจิตเจเลยเมื่อไปการเรียกวิญญาณ
อ๋อ
จิตเจรุนิ
อืม จีเจรุ่นนี้ทั้งสองด้านเหมือนกันนะพระอาจารย์
ใช่อันนี้ก็ อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นอิติชัยยะ คือความสำเร็จชัยชนะ
ความสำเร็จชัยชนะ
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็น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 ตัวเถาะ
อ๋อ
เถาะสมาธิ
อ๋อ โอ้ฮะ
ต่อสมาธิตัวนี้นะ
อ่าฮะ
อิติคืออิติอิติคือความสำเร็จชัยยะก็บอกแล้วชัยยะก็คือ
พวกชัยชนะอะไรแบบนี้นะ
ชัยชนะ อิติชัยยะ
อ๋อครับนะล่างลงมาพระอาจารย์
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ นะโมพุทธายะ
ครับ
แต่ว่าเป็นองค์พระ เป็นองค์พระตัวตัวยอดตัวยอดเนี่ยเป็นเป็นเอ่อ
อ๋อ ครับ
เอ่อโหตุ
อ่าฮะ
โหตุคือโหตุคือการเป็นเมตตาการให้อภัย
ครับ
โหตุ คือการให้อภัยการปีเมตตา
อืม ครับ
การอโหสิกรรมเมื่อมองหน้าเราไม่ให้เป็นเมตตาเป็นอะไร
อ๋อ อ๋อ
และตัวนี้ก็เป็นพุทธสังมิก็ย่อย่อมาจากอยู่แล้วพุทธังธัมมังสังฆัง
อืม
สรณังคัจฉามิ
ครับ
พวกนี้ก็เป็นอุณาโลม
ครับ
แล้วก็มาตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นบทคาถาคาถาสามพันตึม
ครับ
เขาเรียกคาถาสามพันตึม
อืม
สามพันตึมก็จะเป็นเอ่อเรื่องค้าขาย
ครับ
เอ่อกันคุณกันของ
ครับ
กันเพี้ยกันแมลงตัวเนี้ย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแคล้วคลาดเป็นมหาอุดเป็นมหาอำนาจ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ตัวเนี้ยแต่ว่าการเขียนเนี่ย
ครับ
ในยันตัวเนี้ยสามบทเนี้ย
อืม
มันสามารถแยกแยกในการทำออกไปได้อีก
อ๋อ
ทำตะกรุดได้
ครับ
ทำมีดหมอได้
ครับ
ทำสีผึ้งได้
ครับ
ทำเป็นสาลิกาได้
อ๋อฮะ
อ่าแล้วก็คือมันแยกได้ได้เยอะอ่ะเป็นสามยันเฉพาะสามยันเนี่ย
ฮะ ครับ อืม
ศึกษาสามยันนี้หมดปั๊บไม่ต้องไปศึกษาอะไรเลยคือยึดได้หมดเลย
อ๋อฮะ
เราทำเราทำวัตถุมงคลได้หมด
ครับอืม
แล้วก็แล้วก็มาตัวนี้ก็จะเป็นนะมีกินไม่รู้สิ้น
น้ามีกินไม่รู้สิ้น
ใช่
ฮะ
สมัยก่อนสมัยก่อนนะตัวเนี้ยเขานิยมในการสักไว้ที่ท้อง
อ๋อฮะ
มันจะไม่อด
อ๋อฮะฮะ
จะไม่อดแต่สมัยนี้มัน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 เจ็บ
ครับ อืม
เราก็จะทำเป็นอย่างอื่นในการพก ทำเป็นพกอย่างอื่นให้อยู่กับท้องให้อยู่ติดท้องเราอยู่กับพวงกุญแจรถเราเพื่อแฝงอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวรวยตัวนะ
อืม
ตัวนะตัวนี้มันก็จะเรียกได้หลายอย่าง
ครับ
เป็นนะเป็นนะลิเกได้
นาฬิเก
เป็นนะลิเก
มันความหมายมันยังไงฮะนาฬิเก
นะลิเกสมัยก่อนมันเป็นเขียนเขียนในการเสก
อ๋อ
อ่าเสกอักขระเลขยันต์เสกแป้ง
เสกแป้ง
เพื่อ ผัดเวลาออกแขกออกออกแขกออกเล่นลิเก
อ๋อ
ให้เป็นเป็นณเมตตามหานิยม
อ๋อ
มันก็จะเรียกมันก็จะเรียกสูตรปัทมังพิมทุกังชาตังทุติยังทันทเมวจาตวัสยังเพชรุกันเจวจตุถังอังคุสัมภวังปัญจมังสีสังชาตังนี้เป็นตัวนะ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นนะเฮนะนะเฮนะฮา
อ่า
นะเฮนะฮาประสบสีกาที่มานั่งฟังนะเฮนะฮาก็บอกแล้วให้เฮฮาฮาให้ฟังแล้วนะนะเฮนะฮาประสบสีกาที่มานั่งฟังหัวเราะให้ดังๆนะเฮนะฮาเฮฮาฮาสังวิสุโลกุสัมภะสันโนพุทโธ
ครับ
มันเป็นคาถาเรียกทำให้คนหัวเราะทำให้คน
อ๋อ อารมณ์ดีว่างั้นเถอะ
อารมณ์ดี ตัวนี้มันก็จะเป็นการเสกแป้งผัดหน้าเป็นเมตตาม้หานิยมในการเรียกสูตรเฉพาะหน้าตัวนี้ได้เรียกสูตรนานนะ
อ๋อ โอ อ๋อเหรอฮะ
<laughs> ก็ก็
นะตัวเดียวนี่เรียกสูตรนานเลย
อ่าก็
นะเฮนะฮาเนี่ยนะ
ใช่ก็ที่ยังท่องไปนี่ไง
โอ้ อ่าอ่า
ฝ่ายจะเป็นปัทมังพินทุกังชาตังทุติยังทันทเมวจาตวัสยังมันต้องมีหลักการในการขีดเขียนด้วยนะ
อ่าฮะนี่นี่พระอาจารย์พระอาจารย์จารไปด้วยก็ต้องต้องท่องไปด้วยนะ
ปัทมัง ต้องท่องมันจะได้มีฤทธิ์เป็นในตัว เพื่อให้มันเกิดชีวิตเพราะเมื่อเมื่อมันเกิดชีวิตพอวันวันเรามันเสกเนี่ยมันจะขึ้นได้ไวหน่อย
อ๋อ อ๋อ พระอาจารย์แล้วถามถามหน่อยว่าเวลาเราจารไปแล้วเราเขียนไปแล้วแล้วเราท่องไปด้วยเนี่ยมันใช้พลังเยอะมันเหนื่อยไหมพระอาจารย์
มันมันก็เหนื่อยครับบางบางยันบางบางยันบางตำรานี่ต้องกั้นหายใจ
ต้องการหายใจ
ใช่
นะบางตัว
บางตัว กั้นหายใจมั่งเอ่อเอ่อลิ้นแตะเพดานมั่งถ้าในการเขียนเป็นมหาอุดเป็นมหาอำนาจเนี้ย
อ๋อ อืม
มันต้องใช้ตัวนี้มันจะเขียนได้ แค่อึดใจเดียวมันต้องเลิกถ้ามันไม่จบมันก็ใช้อะไรไม่ได้
อ๋อมันมันเป็นอย่างนั้นที่ครูบาอาจารย์บอกมา
ใช่ ใช่ใช่ก็คือเคล็ดอ่ะ
นะฮะ เคล็ด
เคล็ด
เคล็ดลับอืมฮะ
ใช่มันก็ถึงเรียกว่าณตัวเนี้ยเขาสมัยก่อนเขาไม่ได้เขียนอะไรเยอะหรอก
ครับ
ในการจานน่ะอย่างณตัวเนี้ยโหณตัวนี้ทำให้คนเมตตาทำให้คนเฮฮาทำให้คนมีเสียงหัวเราะ
ครับ
คนก็จะยึดมา
อ๋อ
เอามาเสกแป้งมาเสกแป้งมาเสกตัวนี้เสกตัวนั้นเอามาลงเป็นณหน้าทองมาลงเป็นอะไรหลายอย่างเอามาลงตัวเนี้ย
อ๋อ ครับนะฮะ
เอามา
อ่าฮะ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตัวนี้ก็จะเป็นณฝากทรัพย์
นาฝักทรัพย์
ใช่
อ๋อ
ตัวสองข้างนี้จะเป็นณฝากทรัพย์
นาฝักทรัพย์
ตัวนี้จะเป็นณมหาสำเร็จ
นามหาสำเร็จ
ใช่
นะตัวกลางนั่นนะฮะ
ตัวนี้ตัวกลางเนี่ยณมหาสำเร็จ
ครับ ฮะ
มันก็จะประกอบไปด้วยโอมะอุนะโมพุทธายะสังสุมัง
อ๋อ โอ
ภาวนาพวกนี้จะเป็นณสำเร็จ
้ นาสำเร็จ
ใช่จะอยู่สองฝั่งหนุน
นะฮะ อยู่สองฝั่ง
หนุนสองฝั่ง
หนุนสองฝั่งอันนี้เขียนเหมือนกันเนี่ยครับอาจารย์
เหมือนกันเหมือนกัน
นะเนี่ยเขียนเหมือนกันแต่หนุนสองฝั่ง
ใช่หนุนสองฝั่ง
อ่าฮะ
หนุนสองฝั่งตรงกลางจะเป็นแก้วชิงดวง
แก้วชิงดวง
ก็พุทธคุณก็รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วนะเราเคยอืม
อ่าถ้าใครถ้าอ่าใช่ถ้าใครไม่รู้ก็จะมันก็จะเหลือหนุนหนุนกิจการงาน
อ่าฮะ
ความเจริญก้าวหน้าที่เราเคยอันนั้นกันนะ
ครับ ครับ